สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับผมมาเล่น Roblox นะครับ map blox fruit นะครับทุกคนมา จะดูก่อนนะไปเลยโอเค
เก็บเงินไปเยอรมันเดือน
ไป
ปีแล้วค่ะทุกคน
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมดูรายชื่อก่อน แป๊บนึงนะตุ๊ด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 พี่ต้องโอเค
เก็บวนกันไปค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเก็บมาทั้งหมดครึ่งปีแล้ว
โอเค ไป เล่น blox fruit กันครับคนใครอยากเล่นผมมันทักเข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมเอาชื่อขึ้นให้ ตอนใกล้จบคลิปนะ มี3 part นะครับทุกคนนี้เป็น part แรกนะ ไปเลย
ไวมากขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วเหลืออีก
ไป อึดอึด
2 เดือนทุกคนอาจจะรู้สึกว่านานแต่สำหรับเราไม่เลยเห็นไหมคะทำไปทำมาก็ครึ่งปีแล้วการวางแผนที่ชัดเจนทำมันอย่างสม่ำเสมอเท่าที่เราไหวไม่ทิ้งตัวเองเราเชื่อว่าทุกเป้าหมาย
กระโดดไม่ขึ้นอีก นี่ไง ทำไมไม่ตายสักทีเนี่ย
ได้แน่นอนเราเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่อยากเก็บเงินนะคะเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะเงินไปเยอรมัน
นี่แหละนี่แหละ ผมขอปิดเสียงในตัวเกมไว้ก่อนนะครับทุกคน ไม่อยากเปิดเสียงเสียงดังมาก โอ๊ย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 ใครอ่ะเฮ้ยทุกคนเจอใครก็ไม่รู้
เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
นี่แหละ
ปีแล้ว90,000
นี่เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอ
จัดใจเลยนะอยาก
อืม
ตอนนี้เลยอยากดูบอลยูโรมาก
เฮ้ยคนเดียวเนี่ยไปประกาศฆ่าล่าเข้าหัวเลย เฮ้ยตายแล้วทุกคนทำไงดี
หลังจากวันที่เราวาด
ทำไงดี
ตอนนี้ก็
ทำไงดีโอ้โห โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ไม่ได้จำ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเงียบไปสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมกลับมานะ โอเคครับทุกคนไปกันต่อไปดูจะไปไหนกันดีนะ ไปเรื่อยๆไปหมู่บ้านโจรสลัดต่อดีกว่า ไปเดี๋ยวผมขอเงียบสักแป๊บนะผมเจ็บคอ
จริงๆแล้วเกิดจากอะไรคุณสเตฟานบอกว่าอาจจะหมั่นไส้หน้าผมมั้งหรือว่าหน้าตาผมเป็นแบบนี้เป็นแบบที่คนเกาหลี
ไปเรื่อยๆนะอีกนาน กว่าจะได้โอ้โหดูอีกตั้งไกลนะทุกคนดูดิ น่ะเดี๋ยวใกล้จะจบแล้วทุกคนอีกไม่นาน3 นาทีแล้ว ไปทุกคนได้อัปเดต Roblox กันยังอะ เนี่ยด้านบนของผมอะเนี่ยดูขอบด้านบนนะ ขอบหน้าจอด้านบนอะตรงนั้นแหละเออนั่นแหละ คุณได้อัปเกรดยัง ผมว่าทุกคนน่าจะอัปเดตกันแล้วนะ ค่าหัวผมแค่100,000เองอะน้อยจัง คนอื่นเขาเป็นล้านหมดแล้วอ่ะ
มานั่งคุยกันว่าหลักฐาน
โอ้ย ตัวละครเป็นไรนะ
แล้วเดี๋ยวจะต้องทำคดี
แป๊บนึงทุกคน
ไม่แน่ใจจะต้องรื้อใหม่ไหมนะ แล้ว
ไปกันต่อไปกันต่อไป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 กันต่อดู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  แต่ก็ช้านะทุกคนรุ่นนี้ใช้ผลแสงนะ
ว่าเด็กเสีย
ผมสุ่มได้ผลแสงนะ
คือตำรวจยังไม่สงสัยอะ
แต่อันนี้เป็น
แม้ว่าญาติจะคาใจว่า
ตอนที่ผมยังไม่ได้สุ่มอันนี้เป็นคลิปเก่าตั้งนานแล้วนะครับผม แต่ผมยังไม่ได้ลงอะ
ตายเอง
โอเคทุกคนใกล้ถึงแล้วตอนนั้นน่ะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วผมแค่113น้อยมาก ไปต่อไปต่อจะ
ตาลขี่ไหมมาขี่
โอ้ยจะถึงแล้วทุกคนแต่คนน้ำแข็งมาช้ามาก โคตรช้าเลยอ่ะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว CBD ดอกดอกดอกแย่แย่ ไม่อยากลองแย่กลัวติดลิขสิทธิ์ละ ไปจะถึงแล้วจะถึงแล้วอึ๊บจุ๊บเอ้ยถึงแล้ว หมู่บ้านโจรสลัด เดี๋ยวดูซิมีกล่องสมบัติไหมไม่มี เฮ้ยเจอคนเล่นผมเหมือนกันเลยอ่ะ นี่นายเล่นกันเปล่า นี่ไง ตีไม่เข้าอีกแล้วว่ะ เอ้ยชึบ โอ้ยกระตุกกระตุกอีกแล้วทุกคน เย้ ชึบโอเคครับใกล้จะจบคลิปแล้ว3 2 1